ผู้มีบุญทุกคน
ท่านฐานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ตรงวันเสาร์ที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา ให้เจ้าหน้าที่หรือแพทย์หลวง สำนักพระราชวัง มาสวอป พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรภายในวัดไตรมิตรวิทยาราม และเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกคน เพื่อตรวจหาเชื้อดังกล่าว ในวันนี้ มีพระภิกษุสามเณรและเจ้าหน้าที่ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามจำนวนหลายท่าน จึงเป็นที่มาของศรัทธา โดยความกรุณาของตระกูลธรรมพิพิธ ตระกูลธรรมพิพิธผูกพันกับวัดไตรมิตรวิทยารามมาช้านาน ตั้งแต่สมัยก่อนนู้น สมัยหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี สมัยท่านเจ้าคุณ พระสุนทรคุณธาดา พระอุดมคุณาภรณ์ จวบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เป็นหมอประจำวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นผู้ประถากประจำพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ สมเด็จพระพุทธาจารย์ วันนี้ได้รับความกรุณาจากพลตำรวจตรีนายแพทย์อานุภาพธรรมพิพิธ คุณทัศนีธรรมพิพิธ และครอบครัวธรรมพิพิธร่วมเป็นเจ้าภาพ ยิ่งไปกว่านั้นได้รับความกรุณาอย่างมาก จากสกุลธรรมเจริญ ทองเจริญ คุณแม่มานุทองเจริญ ได้รับความอนุเคราะห์เกื้อกูลจากแม่ครัวหัวป่า คุณสมใจเทศทอง ยิ่งไปกว่านั้น ได้รับความศรัทธาจากคุณมนชัยแช่มปีดา วันนี้แม่ครัวหัวป่า โดยการแนะนำของคุณทัศนีก็ดี ให้ทำลาบหมูข้าวเหนียว พระเยอะ คนเยอะ ตักง่าย รสชาติสุดยอดเลยนะ ข้าวเหนียว ลาบ นอกจากนี้มีส้มตำ ส้มตำเป็นอาหารโปรด พระภิกษุสามเณรก็นิยม ญาติโยมก็ ยินดี ส้มตำปูปลาร้า ทำกลางๆ รสชาติพอดี นอกจากนี้ก็มี ไก่ทอด คอหมูย่าง โยมอุตส่าห์เดินทางมาจากนู้นบัญชาง ไปจังหวัดจันทบุรีไปขลุงนู่น เพื่อนำสละลอยแก้ว คุณมนชัยแช่มปีดานำส้มแมนดาริน มาถวายพระเถรานุเถระและทุกท่านทุกคนในขาครั้งนี้ นำมาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ อาตมาภาพ ในนามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในนามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ในนามพระเถรานุเถระทุกรูป และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยพร ซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไว้ เวลาโยมมาทำบุญนะ พูดสั้นๆง่ายๆมั่นยืนมั่นยืน มั่นยืนมั่นยืน หมายถึงว่าอายุมั่นขวัญยืน และเป็นพรต่อ ก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่มากที่สุด สุขใจที่สุด พุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เกล้าพระเจ้าอยู่หัว เคยถามท่าน ทำไมให้พรอย่างนี้ มั่นยืนหมายว่าอายุมั่นขวัญยืน พุทโธอยู่หลังคือครอบไปหมดเลยเรียกมงกุฎ คาถา มงกุฎ พุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เกล้าพระพุทธเจ้าอยู่หัว ไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้สุขภาพร่างกายดี ขอให้คุณหมอเป็นที่รักของทุกคนของคนไข้ทุกคน คุณขอให้คุณทัศนีร่ำรวย ขอให้คุณแม่มานุหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้คุณสมใจเทศทองค้าขาย มีแต่เงินแต่ทอง คุณมนชัยก็เฉกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีติ